โอ้ยทำผสมเลยถ้าผมบ่มมาพอพอบ่มบุญนำบุงก็จะเกิดจังได้ขึ้นเบางคนในก่ยขนดเนาะแต่ก็ดีใจที่เพื่นได้ตัดสินใจมายืนรับบ่มบุญนำตอนนี้ก็ยังเลือดแต่ไม่เท่าเพลียเนาะที่เพื่นบ่มบมาบ่มบุ้นำเนาะเนาะโอเคเลยจะมืดๆได้เนึงเนาะทาำสมเนาะโอ้สลีก็เติบโตขึ้นทุกมือทุกมือแล้วพี่น้องเลยอันนี้ก็จะเป็นบริเวณที่ว่าจะให้น้องน้ำเนาะ ตะละวันมันก็กำลังล่นมาแต่ถึงเลยเนะาะตามพืชตลอดย้ำเลยเนาะจะได้ม,มาเกีย่ยวปัญชวาเลย สบายดีท่าผนผู้ชมเนาะสบายดีบรรยากาศในยามเช้าเนาะมื้อนี้นนนก็เป็นมื้อใหม่ที่สดใสเนาะพี่น้องเนาะก็ขอให้ทุกคนตื่นมาด้วยความยิ้มแย้มแจ่มใสเบิกบานแล้วก็มีความสุขสุกายสุขใจเนาะพี่น้องเนาะอ่าทางด้านการเงินการงานอาะไรก็หน้าที่ต่างๆอาัญมณโณสุข,ขังพลังพี่น้องเอ้ยอ่ะมื้อนี้ก็เป็นคลิปที่ว่ามาอ่าประจำกนะักนดนะสั้นๆเนาะพี่น้องเนาะก็ถือยอยู่บ้านพี่น้องพตอต้นเรามาเบิ่ง ซุกเบื้งทุกหนให้ข้าเจ้าแหละถือว่าตอนนี้ไปก็จะได้เริ่มทำการให้ห้องน,น้ำหรือว่ามีกิจกรรมย่างาายอะไรล่าย่างเนาะไปไปชมบรรยากาศในยามตัดสาวของเนาพี่น้องเนาะก็ถือว่าเนาะอันนี้บาร์บูน้ำก็ได้ลุกมาแต่เช้าๆมานนึกเข้าข้าเจ้าเนาะ่วยงามกันแบ่งปั้บภาระ,ะทุกอย่างสุขสบายพี่น้องเอยอยู่นี่นะอ่าเป็นกันเองมือกนเองฮุ่น น้ำไฟกับบไ้ได้ใส่ค่าน้ำค่าไฟน้ำประปายอย่างต่างเนาะบ่อันนั้นคือน้ำที่ใส่เนาะเดตต่อมาแต่หยดห้วยพ,วพุ่นพี่น้องเลยเป็นเศรษฐกิจพอเพียงความสุขที่พอเพียงแท้พี่น้องเลยนี่ท่านสมสมอันนี้เป็นข้าวเนาะที่ว่าเลือดจากช่วาเขาเจาะใส่เบาะนำจะพาเขาเจาะใส่เต็มเนาะ ลูกชายยงก็มานอนน้ำพอ่อเนาะลูกชายยงเช้านี้ก็จะพากันควนเอาไม,ม้เนาะที่ว่ตมมาต้มเมื่อวานนี้นี่ลูกชายยงเนาะชายยองคนก็นอนน้ำพ่อโอ้บ่นอนนำอ้นนนำแม่เลยเด้แม่กนไปนอนอยู่หัวเงินบนเนาะพูดบ้านูนุนสาวติก๊กพอตุจันทดมิทับบุเนาะ ไม่ถอบบุไม่ถอบบุคน,นี่นี่เนาะพอจะบกวนฟันฟันกันยังนอนโอ้ยตื่นแล้วโอ้ยถบบอบบุสวยถอบบุบัมาพบพอเบาบุน้ำกบหัวจะเกิดจังได้ขึ้นแล้วคนหนึ่ก็ได้เนาะแต่ก็ดีใจที่พนได้ตัดสินใจมายืนบ่าวุน้ำตอนนี้ก็ยังเลือดแต่ไม่เท่าเพลียเนาะที่พนบ่มาเบาบุน,น้ำเนาะ ลูกบนอดอาการแขนงละพ่น้องเลยไหนทำมือซมสังเกตเห็นหมคนสร้างสักเครื่องหนสักเครื่องลูกเขาเตาเนาะแต่ละมือเขาเจะต้องอับน้ำต้องสักเครื่องเกิดว่าโอ้การปัตนาก็ย่งยืนแลยเนี่ยวันนี้นะคือว่าเขาเจ้าบมได้ขี้คานเนาะเขาบ่ได้ขี้เกียจพินเอาเลยแต่ว่าเขาเป็นคนทีมผมมีพูนาาอาพาเ่ยๆเนาะ มฮอดวันนี้ฟ้ามันก็ได้กําหนดให้เราบุญนำได้ลงมาพบมาพอขจรแล้วเนาะมันของวงก็งามงามเนาะมาบุญนำก็ซ่อนขจรมุ่งจักกันกินแล้วเด้นไงขจรก็ตาตัดตัดเนี่ยขจรปงเนาะน,นี่คือสุนขัวนี่นี่เป็นผักหอมเนาะ โ okay, อเคเลยจนะมืดๆไดยนึงเนาะับทางสมเนาะมันจังไปตอนเช้าเลยอันนี้เป็นฝักทองอ๋อสัลี่ก็เติบโตขึ้นทุกมือทุกมือแล้วพี่น้องเลยอันนี้ก็จะเป็นบริเวณที่ว่าจะให้นห้องน,น้ำเนาะบริเวณที่จะให้นห้องน้ำเลยนะนี่ วันนี้เลยขึ้นฮอตเสียงนองเทพเนาะพันภาคพันตัวน,นี้พันยูนอมแม่อยู่เฮือนผมเนี่ยยูนอเม,ม่นกขนอ่อบาบุนนำกด้มาคนเดียวอันนี้พามาสมบรรยากาศตอนเช้ากอนเนาะตื่นสมากก็ขอให้มีแต่ความสุขเด้อทุกท่านเลยเห็นโอ้ดอกเราได้เห็นหรอการเปลีป่ยนแปลงแต่ละวันอืม นดอกงามแล้วเนาะโอ้โหญ่าอีลีจะกพวกขีแจงประเด็นที่น้องเนาะมันเป็นอากาศในยามตอนเช้าเนาะแต่เป็นยามทันูนข้อฟ้าแล้วเนาะเกซอนก็กำลังล่นมาแต่ถึงเลยเนาะเกซอนพูกกำลังล่นลงมา จะลาเส้าบาบุนำจะได้อัปเดตให้เบื้องเนาะ,ะบาบุนำก็มานอนอยู่นี่เป็นสองสามคืนแล้วนี่พี่น้องเไยหลังจากที่มางานกลับเนาะทั่วป้าเข้าบุได้พี่นอ้องเไยเขาคาดบ่าบุนำบุได้ปะแล้วมันพากันไปสะไปใา้ไปโลบานโลเมืองพี่นอ้องเไยไปหาบ่าวบุนมัมมาแหละหลักๆก,ก,ก็คือว่าบ่าบุนำก็ไปยักหาไปไล่แหละไปกับเดี๋ยวปะทิมปะส่วนอี่พีเดนเนาะลูกเตา่าบ่าวน,นุ่นคือกัน ว่นุ่นกับมกักคันว่าพูนนำใบยู่กับม็นมักไปพุ่นสติตกกดับไปหุ่ยเมียงพุ่นฮะนะมาพูนนำจะไปต้องเดีมนนอนอันนี้คือพุทลไม้เนาะดัวมัะเตงนี่โอ้ยเป็นหมากแลร่เห็นเอาไหมมาพูนนำจะเอาเสื้อมันไว้พี่นาเพราะเขาไม่ได้ซื้อเนาะคนที่ได้นี่เป็นมากหมดนะพี่ส่งท่านผู้ชมเลยเนี่ยคนปอตัวนี้ก็แม็นปูรูโอ้นี่ควันสีคาดเลยตัวนี้นะ นี่หนูสน่เนกนี่ใน่เต็มเลยเป็นดีเป็นดีเป็นดีเป็นงามปืดตลอดยามไดเนาะจะนำมาเก็บผนชีวาเลยขอบเขตนี้ขึ้นเห็นอันลูกเศร้าเทพเนาะคนจับกองภาคเป็นพี่น้องเลยป,ป๊าบริซอนนี่ยังเลยจางซีเลยเนาะโอ้บมหน่อบภูมิใจที่ได้ลูกเศร้าที่จะ หักมักในความเป็นตัวตนของพ่อของแม่เนาะตะกี้สนุกกับปักบุได้ไอ้บุรังเหมะนได้กับไอกระห้องอัตันี้หักอ่ะหักเลิ่อมๆเลยได้ทำสมเลิ่มๆเป็นมาละเจ้าลูกสาวเทพนี่มาฮอดลูกสาวเทพเลยปัฒโาพัฒนาเลยบุได้บอกบุได้ซ่อนยังเลยเป็นขนาดเลยอ่คอยเบิ่งกานดะพี่น้องเนาะอันนี้พลัปลูกเนาะที่ว่าพลงานของเบาบุญนำ ที่ว่ได้ทุ่มเหือดใหแห้งซ่อนเขาเจ้าเขาจนเป็นจนมามื้อนี้จนมีแบบนี้เนาะท่านผู้ชมเนาะนี่มเนาะเฮาก็เบิ่งป้ายเบิ่งไปจังซี่แล้วพี่น้องเยต่อไปกะทํามันฮอดซ้นซาลีเนาะเราบ่านําจะไปเอามักบวบนี่หามักบวบมีอีหยังนี่ท่านผู้ชมพุนเนาะมีหมักบวบมีมักหุงหลายๆอย่างเนาะจะไปลูก ขาให้เรานำเจ้าใส่เติมพอหลังจากอ่อนสลีนี่ออกเนาะจะได้ปลูกมันเทศดมดแค่นี้ฮะไม้ดินมันปอวางน่ะหมดปีนี้นะเนาะพลพฤตก็เริ่มแตกดอกออกผลแล้วพี่น้องเลยเนาะเนี่ยไปถ้าเป็นกำลังพลก็ฟ้าพี่น้องเลยก็จะบอแจ้งพอปันไดเนาะ นี่บังกลับเด้อวันนี้เนอะบังกลับการพูนงามเนาะทำผสมเนาะแค่นี้ก็จะเป็นอันนึ่งก็ซส่วนมะพริกเนาะห้อยวันจิไปอัน้าซารีบไปาาบบไปแ่ละทำผสมบ่มีผู้เดินมุมมะเขาเนะ ป่ยังกับกันพี่น้องเลยคอยบังเทะละนัยเทะละนัยกันจังสีหลายเนาะอันนี้ก็คือการาที่บ่าผู้นำในทุกเมือที่แหง้งให้ข้าเจ้ามายืนดมห่านี่แหละดีใจท่านผู้ชมเลยกว่าจะฮอดจนนี้นะมันบ่มเป็นข้องง่ายแล้วมันก็บ่มเป็นเรื่องบางอื่นอีพี่น้องเลยมีหลายคนที่พยายามเข้าไปห้าข้าเจ้าเข้าไประดมให้ข้าเจ้าออกมาข้าเจ้ากาบ,บอบริสุทธิ์ใจเนาะ น่าจะเป็นฝาได้กำนดให้บาบุานํำนี่แหละเป็นผู้ที่ามาพลทปล่อยข้าเจ้าเนาะตั้งแต่วันแรกที่เบาบุานํำได้มาหาข้าเจ้าก็โอ้ข้าเจ้าก็ขวาน,นเนาะใช้เวลาเป็นสี่ปีกว่าพี่น้องเลยเห็นบหอันนี้คือพ่นหลังจากกันเด็ดเนาะโอ้ขอบใจอีีที่แนะนำาบาบุานํำเนาะเด็ดยอดแล้วมันป้งหมดเลยพี่น้องเลยฟาดถูกอันนี้แหละขวา ไอหูซองเนาะหูวนื้อีิลีเนาะเนีนะ่ยพวกไม่ได้ทำผสมเนาะฮ่อนเธอคนกับแมน่นะจังสีได้พี่น้องเลยทดสุดยอดและ้ะโอเคเนาะทำผสมเนาะไปจะไปเบิ่งหม้อเข้าหม้อน้ำ้วก็จีเริ่มอาเฮ็ดห้องน้ำเด้มาหนีนะพี่น้องเลยเห็ดห้องน้ำเป็นการประกอบส่วนคลองอแม่เครือข่ำเนาะขอบใจนะแมะ่ที่เพิ่นได้เสร็จประกอบส่วนเจริญกลุล และจะได้ปุกเงินปุกอันนินให้เนาะเป็นบ่อนที่ว่าสาคัญอันนี้นะบนอยู่บนกินกะมีล้วยังแต่บ่อนระบายไทยที่ยังซื้อละไม่เนาะไยต้องในบนเขาเจ้า,จาป้องกันโลกอาหิว่าโลกท,กทอทองหลายๆยอย่างเนาะท,ที่จะตาม,มาอ่โอเคธรรมส้มบ,บ่าวบุญนำจะขอจบคลิปลงเพียงเท่านี้เด้สอสำหรับคลิปนี้แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปและเรื่องราวต่อไปเนาะสบายดี